วันนี้ผมป๋าแมนนะครับอยู่ที่ Rolls-Royce Motor Car Bangkok ครับเป็นวันที่ผมรอคอยมานานมากๆนะครับเพราะว่าจะได้ทดสอบขับคันจริงครับและนั่งครับกับเจ้า Rolls-Royce Ghost Extended Wheelbase ครับ
มาดูประวัติที่มาที่ไปของรถรุ่นนี้กันสักนิดหนึ่งครับ รถรุ่นนี้ได้แรงบันดาลใจในการตั้งชื่อมาจากรถ Rolls-Royce 40/50 HP ในปี 1906 ถึง 1926 ซึ่งมีจำนวนการผลิต 7,874 คันครับ รถรุ่นนี้ถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงด้วยระยะทางกว่า 24,000 กิโลเมตร ซึ่งสมรรถนะนั้นถูกพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่ารถรุ่นนี้มีความทนทานและมีเสียงที่เงียบที่สุดต่างจากรถยี่ห้ออื่นในยุคนั้นเลยทีเดียวครับ และด้วยสีของตัวรถนะฮะเป็นสีตะโกครับบวกกับความเงียบของรถนะฮะจึงทำให้สื่อรถยนต์ยุคนั้นครับตั้งฉายาของรถรุ่นนี้ว่า Silver Ghost หรือแปลว่าวิญญาณสีเงินหรือภูตสีเงินตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเอง หลังจากนั้น100 ปีเศษผ่านไปนะครับ ทาง Rolls-Royce ก็ได้ออกรุ่น Ghost Generation ที่ 1 เป็นครั้งแรกครับที่งาน Frankfurt Motor Show ในปี 2009 ถัดมาก็ได้ออกรุ่น Ghost Extended Wheelbase ในปี 2011 ต่อมา Rolls-Royce ก็ได้ออกรุ่น Ghost Series 2 ในปี 2014 ถึง 2020 ที่งาน Geneva Motor Show รถรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถรุ่น Minor Change ของรถ Generation ที่ 1 นั่นเอง ต่อมาในปี 2016 ฮะ ทางบริษัทได้ออกรุ่น Black Badge ที่เป็นสีดำทั้งคันครับ เพื่อขยายกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นมากขึ้นครับ นอกจากนี้ในปี 2016 ครับ ทาง Rolls-Royce ได้ทำรถแบบ Bespoke ครับ คันเดียวในโลกนะครับ ให้กับคนไทยนั่นคือรถคชมงคลฮะ ซึ่งจะมีการออกแบบกราฟิกลายช้างจากกลุ่มศิลปะประยุกต์และเครื่องเคลือบดินเผาสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร เพื่อตกแต่งทั้งภายนอกและภายในของรถคันนี้ ซึ่งถือว่าพิเศษสุดจริงๆครับสำหรับลูกค้าคนใดนะครับที่ยังไม่พอใจกับการตกแต่งรถจากโรงงานโดยตรงนะครับ ผมขอแนะนำให้ไปตกแต่งกับสำนักตกแต่งชื่อดังระดับโลกครับ อย่าง Mansory ครับ ที่จะสามารถเนรมิต Rolls-Royce ของคุณให้เป็นที่สุดแห่งที่สุดได้ครับ ซึ่งก็ถือว่าถูกใจลูกค้าแถบตะวันออกกลางเป็นอย่างมากเลยครับ และต่อมาเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2019 ทาง Rolls-Royce ก็ได้เปิดตัว Ghost รุ่นใหม่ Generation ที่ 2 ที่จะมีการแชร์แพลตฟอร์มกับรุ่นพี่อย่าง Phantom 8 และ Cullinan SUV โดยใช้โครงสร้าง Architecture of Luxury หรือ AOL โครงสร้างแบบ Aluminum Space Frame ซึ่งในคลิปนี้เราจะได้ไปทดสอบสมรรถนะของรถรุ่นนี้เป็นครั้งแรกไปติดตามชมกันเลยครับ
เอาครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเจ้า New Ghost Extended ก็คือรุ่นฐานล้อยาว
ฐานล้อยาว
แล้ววันนี้ผมอยู่กับน้องเส้นอีกแล้วครับสวัสดีครับน้องเส้นครับ
ครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่แมนครับ
วันนี้รอมานานนะครับที่จะได้ขับคันจริง
<laughs> รอมานาน ครับผม ครับผม
นะครับ นี่คือ Magic Carpet Ride แบบ Generation ที่ 2 นะครับ
ครับ
นั่งบนพรมวิเศษที่เหนือกว่าพรมวิเศษ โอ้โหมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ภายในนี่ความรู้สึกก็ยังคง Rolls-Royce อยู่
ครับ
นะฮะ ความคลาสสิกของ Rolls-Royce traditional แต่ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยน
ใช่ครับ ครับ
เหมือนเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย
ครับเป็นแผ่นยาว
นะโอเคครับ ก็มาดู โอ้โห เส้นสีส้มนี่คือเป็นอะไรฮะ
ๆใช่ครับ
อันนี้ต้องสั่งถูกไหม
อันนี้เป็น ใช่ครับเราเป็นเข้าโหมด bespoke color ของ
Bespoke
ภายในของ Rolls-Royce ครับด้านในด้านนี้ก็จะเป็น IP Lower ครับก็จะทำให้เป็นเหมือน contrast กับสีพวกสี stitching piping
ฮะ
inner pocket ต่างๆให้เป็นสีแมนดาริน
งั้นเรามาดู
ครับ
Spirit of Ecstasy ก่อน
ครับผม
นะครับ อันนี้เปลี่ยนไป
เห็นไหมฮะมองเห็นนางฟ้าไหมฮะ
นี่นางฟ้า
ครับ
เห็นบอกว่าเปลี่ยนจากรุ่นเดิม
คืออย่างนี้ครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะแยกส่วนระหว่างส่วนกระจังหน้าแล้วก็จะมีกลไกของSpirit of Fantasy เนี่ยอยู่ด้านในแล้วก็จะแบ่งเป็นช่วงของฝากระโปรง ตอนนี้เนี่ยเราทำให้มันอยู่ในชุดเดียวกันก็คือลาดยาวไปเลยฝากระโปรงเนี่ยลาดยาวไปเลย นะครับก็จะได้ feeling แบบนางฟ้าเนี่ยยืนอยู่
ถ้าจะ
ท่ามกลางทะเลสาบ
โอ้โห
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรมากั้นแล้ว
ไม่มีอะไรมาขวางกันครับ
เนี่ยเรียบไปเลย
เรียบ
สวยงามนะครับ ก็ยังคงกันขโมยนะฮะ
ใช่ครับ
มีการเก็บได้นะครับ
เก็บได้ ครับ
แล้วก็ปิดเปิดได้
ครับผม
นะหน้าปัดตรงนี้มันเหมือนแบบต่อเนื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับเขาทำเป็นสีดำแบบต่อเนื่องให้ความรู้สึกเหมือนสบายตามากขึ้น
ฮะ
นะครับหน้าจอนี้เป็น touch screen ที่แมนสามารถ
เป็นทัชสกรีน
touch screen ได้
นี่ทัชสกรีนได้
หรือลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเป็น Illuminate Fascia ตรงระหว่างนี้นะฮะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่สามารถใส่อัตลักษณ์ความเป็นของพี่แมนก็ได้หรือใส่เป็นหมู่ดาวที่เป็น Ghost ก็ได้ในช่วงตรงนี้ทั้งหมด นะครับ touch ทุกอย่างพี่แมนลองจับดูเป็นไม้ของเราเป็น Open Pore หมดนะครับวัสดุดิบหรืออุปกรณ์ในการทำเนี่ย
ไม้
นะฮะเป็น
โอ้โห เสียง
เหล็กทั้งหมดนะครับใช่ครับ
<laughs> เป็นเหล็ก
ไม่ใช่พลาสติกชุบโครเมียมอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกอย่าง detail เราใส่ใจรายละเอียดทั้งหมดเลยใน New Ghost คันนี้
ยอด
รวมถึงวัสดุการซับเสียงไม่ว่าจะเป็นซับเสียงจากภายนอกแล้วก็การสะท้อนของเสียงภายในเนี่ยให้อะคูสติกที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเวลาเราพูดเนี่ยครับเสียงมันกระทบ กับพวกหนังอะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะ absorb ลงไปเพื่อให้เสียงที่คุยสนทนากันเงียบที่สุดแล้วก็ฟังเพลงได้ เพราะมากที่สุดนะฮะเวลาอยู่ใน New Ghost คันนี้
คือไม่สะท้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เน่มจริง นะครับนี่บนอยู่บนถนนพระราม3นะฮะ
ใช่
ซึ่งปกตินี่โอ้โหกระเด้งกระดอนสุดๆนะครับ
ใช่ ขับรถส่วนตัวนี่โช้คแทบทะลุ
<laughs> ช่วงล่างเห็นบอกว่าเป็นระบบ Air Suspension
ครับ ใช่ครับ เกือบทุกแบรนด์เลยครับ พวก top class จะใช้
อ่า
Air Suspension หมดเลยแต่
ครับ
Rolls-Royce จะเหนือกว่าตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ย พอเป็น Air Suspension แล้วก็จะมีระบบซอฟต์แวร์ที่คอยช่วยดู แรงลมที่เหมาะสมกับ
อ่า
พื้นผิวถนน รวมถึงระบบที่เรียกว่าเป็น Prana System นะฮะ
อ่า
ที่จะคอยดักจับว่าภายในรัศมีเนี่ย100ถึง150 เมตรด้านหน้าเนี่ยมันมีพื้นผิวถนนยังไง แล้วก็ส่งกลับมาให้ตัวรถเนี่ย
อืม
เตรียมช่วงล่างเนี่ยให้พร้อมรับกับสถานการณ์นั้นๆ นะครับมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยบางครั้งหลุมเนี่ยเรายังรู้สึกเหมือนกับเราขับผ่านไปได้เลย
อ๋อ อ่า
บางครั้งรถจะเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์นั้นๆให้
โอ้โห
ผมเคยขับความเร็วสูงนิดนึงแล้วพื้นเนี่ยเขาเป็นวูบลงไป
อ่า
รถมันคล้ายๆกับเหมือนเราวิ่งแล้วเราเขย่งขา
อ่า
ผ่านหลุมไปเลยอะครับพี่แมนใช่
อ๋อ โอ้โหคือเหนือชั้นจากรุ่นที่แล้วไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เขาจะรวมระหว่างซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์นะครับก็จะมี อุปกรณ์ใหม่ขึ้นมาชิ้นหนึ่งเราเรียกว่าเป็น upper damper double wishbone มันเหมือนเป็นปีกนกตัวบนเหนือตัวบนอีกทีหนึ่งคอยรับแรงกระแทกที่ส่งมาจากปีกนกตัวบนที่สองนะฮะ
อืม อ่า อ่า
ครับผม
อันเนี้ยพื้นถนนนี่แบบขรุขระมากๆแต่ก็ซึมซับได้หมดเลย
ครับ
แล้วห้องโดยสารก็เงียบมากๆนะครับ
ครับ เมื่อกี้ถ้าเป็นรถปกตินะครับอาจจะแบบโครมครามนิดนึง
เออโครมครามไปหมดแล้ว
เราดูจากรถคันหน้าก็ได้ครับเวลาผ่านเขาเด้งแค่ไหน ของเราเนี่ยมันจะหายไปแทบจะ70-80%
อ่า อ่า
นะฮะ
นี่ขนาดล้อขอบเท่าไหร่
ขอบ21นิ้ว
21 นิ้วแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ส่วนเครื่องยนต์เป็นไงบ้างเครื่องยนต์
ครับ เป็น 6,750 ซีซี
อ่า
นะครับแล้วก็ Twin Turbo
มีเทอร์โบ
ใช่ครับให้แรงม้าเนี่ย563แรงม้า
ครับ
ครับแรงบิดเนี่ยอยู่ที่850นิวตันเมตร
แรงบิดเพิ่มขึ้นนะ
ที่สำคัญคือใช่ครับมันมาในรอบต่ำมากครับพี่แมนแค่ 1,600รอบนะมาแล้ว
อืม เออ โอ้โห1,600 รอบมาแล้ว
ใช่ครับแค่แต่เบาๆพี่แมนจะสังเกตพี่แมนแค่แบบ
อ่า
แต่มันเบาๆนะ effortless มันลอยเลย
ตราเร่ง0 ถึง 100นี่เป็นไงบ้าง
0 ถึง 100เนี่ยอยู่ประมาณ4ปลายๆ
โอ้โห
ใช่ครับ4ปลายๆสำหรับรถไซส์นี้นะครับก็ถือว่าผมว่าใช้ได้นะพี่แมน
อ่านี่2 ตันเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ2ตัน6
เห็นว่าโครงสร้างนี่อลูมิเนียมเกือบทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอลูมิเนียม space frame เกือบทั้งหมดมีแค่2ตำแหน่งที่ว่าเป็น
เหล็ก
เหล็กก็คือเป็นเสา B
อ่า ตรงเสาบี
ใช่ครับเพื่อความแข็งแรงอย่างเสริมความแข็งแรงเข้าไปอีก
อืม
ด้วย steel ครับ ก็ทำให้นี่ขนาดอลูมิเนียมทั้งหมดน้ำหนักพี่แมนน้ำหนักยังค่อนข้างสูงครับ
ใช่
เพราะว่าจริงๆน้ำหนักของพวก insulator ต่างๆเนี่ยพวกวัสดุ ซับเสียงจากภายนอกเนี่ยรอบคันเนี่ยหนัก100กว่าโล
100 กว่าโลเลยนี่แค่วัสดุซับเสียงเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนแรกที่เขาทีมวิจัยที่ออกมานะฮะที่ให้ความรู้เรามาเนี่ยเขาบอกว่า วัสดุซับเสียง มันซับดีมากนะครับ
อ่า
จน บางครั้งนั่งแล้วมันเงียบเกินไปจนมันเครียด
เงียบเกินไปเออ
อยู่ในรถแล้วมันเครียด วิศวกรเลยต้องปล่อยเสียงจากฝาโปร่งท้ายอะฮะ
เออ
เข้ามาในห้องโดยสารเป็นคลื่นความถี่ต่ำเพื่อให้
เข้ามาหน่อย
มีคลื่นความถี่นิดนึงมีเสียงนิดนึงเพื่อไม่ให้มันเงียบจนเกินไป
อืม
ครับ พี่แมนเคยอยู่ในห้องเงียบๆแล้วหูมันจะ
เออมันหลอนมันหลอน <laughs> มันวิ่งวิ่งเออใช่
วิ่งวิ่ง อย่างเงี้ยครับ ครับ
การเลี้ยวอ๋อระบบเลี้ยว
ใช่ครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับวงเลี้ยวแคบมาก
แคบนะ อ่า
หนึ่งเลยเนี่ยมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเพราะฉะนั้นเรื่องสมรรถนะในการขับเนี่ยค่อนข้างดี
ขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่าซึ่งโรลส์รอยไม่เคยมีนะ
สำหรับรถซีดานยังไม่เคยครับเป็นครั้งแรก
เออรถซีดานไม่เคยมี
ใช่ครับเราทำขับเคลื่อนสี่ล้อมาเลย
อืม
สองเนี่ยมีระบบเลี้ยวสี่ล้อก็คือ
เลี้ยวสี่ล้ออีก
ล้อหลังจะทำมุม3องศาในการหักพวงมาลัยแต่ละครั้งด้วย
ฮะ
จะทำอยู่2ช่วงความเร็วนะครับอย่างที่เราทราบกันก็คือมากกว่า70กับน้อยกว่า70นะครับจะหักถ้ามากกว่า70เนี่ยจะหักทางเดียวกัน
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดน้อยกว่า70เนี่ยจะหักสวนทางกันเพื่อให้วงเลี้ยวนี่แคบ
อืม ใช่
ครับ
รถยาวๆแบบนี้นี่โอ้เลี้ยวเลอะสะดวก
ใช่
เดี๋ยวขอลอง
ได้เลยฮะเนี่ยทางโล่งๆพี่แมนลองชูดไปเลยก็ได้
เร่งนิดนึง โอ้โห มันนุ่ม
ครับ
บอกได้เลยว่านุ่ม
ครับ
นุ่มเงียบ โอ้ โอ้โห500เท่าไหร่นะ
563แรงม้า
63แรงม้าครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
มาแบบมาเรื่อยๆนุ่มๆมาแบบมาเป็นก้อน
มาเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ไม่หยุด
อ่า ใช่
ครับ
กำลังนี่เหลือเฟือครับมี power reserve เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับคือขับแล้วแบบมันสบายอ่ะ
สบายไม่เหนื่อย
เหมือนตามสโลแกนเขาว่าไงนะ
effortless
effortless
ไร้ซึ่งความพยายามในการใช้รถในการขับ
อ่า
สบาย เดี๋ยวเนี่ยเวลาเข้าโค้งพี่แมนลองดู feeling พวงมาลัยกับ feeling ช่วงล่าง คือถ้าเรา cruising ไปเนี่ย feeling มันก็จะนุ่มๆเนียนๆ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเราเข้าโค้งแบบรุนแรงสปอร์ตเนี่ยเขาจะหนึบเลยนะครับผมไปลองมา
อืม
เดี๋ยวจะมีอีกโหมดหนึ่งเดี๋ยวพี่แมนขากลับพี่แมน ลองใช้ดูก็ได้นะฮะ จะมีปุ่มกดตรงพวงมาลัยที่เป็นเขียนว่า low ฮะ
อืม
มันจะเป็นปุ่มสปอร์ตด้วยสำหรับ
อ่า
New Ghost
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายมานั่งนะฮะด้านหลังแล้วนะครับ ความกว้างของพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ย พื้นที่ legroom เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 170 มิลหรือ 17 เซนเนี่ย มันกว้างจริงครับ เนี่ยสังเกตดูพื้นที่ขา กว้างมากๆนะครับ ออปชันคันนี้อาจจะไม่ได้เต็มเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นเบาะแบบ immersive seat นะฮะ
ใช่ครับ
นี่มีที่วางแขนนะครับ ซึ่งก็สามารถเปิดเป็น rotary control ด้านใน ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นปรับเบาะนะฮะ มีเบาะนวดด้วยครับ เบาะนวดนี่แบบโอ้โหสบายมากๆนะครับ เบาะนวดนี่มีกี่รูปแบบฮะ
ปรับได้หลายรูปแบบมากครับมันสามารถ
หลายรูปแบบ
เลือกจากในหน้าจอได้เลย ครับ
เลือกจากหน้าจอได้นะครับ หน้าจอนี้ฮะมีปุ่ม2ปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มด้านขวาเป็นปุ่มเปิดนะฮะเปิดถาดนะฮะ มาพร้อมจอนะครับ จอก็เป็น ทัชสกรีนด้วยนะครับ สามารถควบคุมได้หมดเลยครับ มีลำโพงนะครับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นเบาะนวดครับ ตรงนี้ควบคุมเบาะนวดนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น memory สองตำแหน่ง ส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นปรับ แอร์ฮะ ด้านล่างจะเป็น CD มี CD ด้วย
ใช่ครับ มีช่องใส่แล้วก็มีหัว USB HDMI สามารถแบบเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนหรือ iPad แล้วก็ลิงก์ขึ้นจอได้ ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูการนั่งบ้าง โอ้เบาะนี่นั่งสบายจริงๆ เพราะด้านหลังเนี่ยอยู่ตรงซุ้มล้อเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนะ
ครับ
ถ้าซุ้มล้อเนี่ย ถ้ารถบางคันเนี่ย แต่นี่เงียบครับ เรียกว่าเสียงจากล้อนี่น้อยมากๆ ด้านบนนะฮะ จะมีกระจกครับ เปิดใช้มือใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกระจกเงาพร้อมไฟครับ
เช็คความพร้อมก่อนลงรถ
ใช้ความพร้อมก่อนลงจากรถนะครับ มีทั้งสอง ที่นั่งเลยนะครับ นี่ส่วนใหญ่นะฮะรถคันนี้ก็จะเป็น สั่งออปชั่น Starlight Headliner
ใช่ครับ
นะครับ แต่คันนี้เป็นรถ Demon
ใช่ครับไม่ได้ใส่มา
อาจจะไม่ได้ใส่ออปชั่นมาเต็ม
ครับ
นะฮะซึ่งเจ้า Starlight Headliner เนี่ย ตอนนี้มีถึง Shooting Star
ใช่ครับ
นะครับ จะมาทุกกี่วินาที
ประมาณ8 ถึง 10วิมันจะ random ครับพี่แมน
อ๋อ
ใช่จะมี ดาวตกวิ่งแต่ละทิศอยู่25เส้น
25 เส้น
ใช่ครับ25สาย
โอ้โห
ครับ
ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีแอร์ที่เสาด้วยนะฮะ
ครับ
อยู่นี่ตรงนี้แอร์ที่เสา นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอนดูฮะ เอนเบาะดู นี่เอนได้นะครับ สำหรับราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ฮะ รถคันนี้
ถ้าเป็น Ghost ที่เป็นฐานล้อยาวนะครับเริ่มต้นที่35.9
35.9 ล้านบาท
ใช่ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใส่สักเท่าไหร่ เพิ่มอีกสักเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็ไปจบถ้าเป็น Ghost ยาวจะจบแถวๆ38 39อะไรอย่างเงี้ยครับโดยประมาณ
อ๋อ ฮะ
ครับแต่ว่าจบแพงสุดของ New Ghost เนี่ยอยู่ประมาณ45
45 ล้าน
ใช่ครับ
นะครับ ที่เห็นจะมีตู้เย็นนะฮะ จะมีแก้วแชมเปญ
ใช่ครับผม
มี สามารถแช่
เป็น Fixed Console อย่างเงี้ยครับเลือกได้มีวิสกี้ได้มีแชมเปญได้ครับ
และสามารถเป็นแบ่งอุณหภูมิด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ทั้งสองอุณหภูมิเลย
ใช่เป็นแบบคลาสสิกกับแบบ modern อย่างเงี้ยครับ
อืม
คลาสสิกก็จะเย็นน้อยหน่อย
ฮะ
modern ก็จะเย็นน้อยเย็นมากหน่อย ครับ ขับยาวๆไปพัทยานี่หลับได้เลยนะพี่แมนนะ
หลับเลย
หลับเลยนะ
เอาละครับวันนี้ก็เรียบร้อยความฝันของพี่เป็นจริงแล้วนะครับได้นั่ง
<laughs> ครับ
Magic Carpet Ride หรือพรมวิเศษที่แบบ
ครับ อืม
Gen 2 แล้วนะครับโหนุ่มนวล
ใช่ครับเป็นเจนล่าสุดนุ่มนวลนะ
สมใจนึกเลยนะครับแต่เสียดายแหมหลังคาน่าจะเป็น
ครับ
Starlight Headlight หน่อยหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็วันนี้ขอขอบคุณนะครับน้องเส้นนะครับที่มาช่วยขับให้พี่นั่งนะครับ
ครับผมได้ครับผมครับยินดีครับ ครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแต่วันนี้ผมและน้องเส้นขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ